ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ นี่เรามานั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้านเขาบอกว่าเวลาดูบ้านเนี่ยมันก็สะท้อนเหมือนกันว่าตัวเราเป็นยังไงหรือชอบอะไร
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ที่บ้านหลังนี้มันสะท้อนความเป็นพี่บี้เลยไหมคะ
มาก
อืม
มากครับมากเพราะว่ามันก็เหมือนดีไซน์ออกมาในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ใส่สิ่งที่เราชอบเข้าไปในบ้าน
เราเลือกตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าต้องวางอะไรยังไง
จริงๆก็บอกจุดประสงค์สำหรับคนที่ออกแบบว่าเราชอบแบบไหนเราชอบสไตล์ไหนจริงๆผมก็ชอบ
อ่า
ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนนะ
อืม
แล้วก็ชอบดูหนังอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะเนี่ยคือความต้องการของเราเราก็ดีไซน์ให้พื้นที่มันเป็น common area ที่แบบ
อืม
สังสรรค์ได้ด้วย
ตอนนี้ก็เลยเอาทุกอย่างเข้ามาอยู่ในบ้านหมดเลยจากสังสรรค์นอกบ้านเปลี่ยนไปสังสรรค์ในบ้าน
ใช่ ชวนเพื่อนมาที่บ้าน
เชิญเพื่อนมา
<laughs> แทนที่เราจะออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะที่ถามถึงบ้านเนี่ยบ้านก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่บี้อะวางแผนเอาไว้ในชีวิตแล้ววันนี้ก็ทำได้สำเร็จ
ครับ ใช่ครับอือฮึ
อืม
ก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ห้องเช่าบ้านเช่ามาตลอดก็
อืม
แต่ก็ปลายทางเราก็มองว่าเฮ้ยเราก็อยากมีในสิ่งที่มันเป็น บ้านของเราเองที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยเป็นบ้านเรียกว่าบ้านในฝันแล้วกัน
เออ เออ
เราก็วาดภาพมันมาผมก็วาดภาพมันมาตลอดอือฮึ
คือพี่บี้เป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผนอะที่สังเกตได้เลยว่าในทุกอย่าง
อืม
ดังนั้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นวันนี้พี่บี้
ครับ
วางแผนมาตั้งแต่เด็กเลยไหมว่าวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่คนรู้จัก
อือฮึ มันไม่ได้ถึงขั้นวางแผนว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะหรือวันนี้จะต้องประสบความสำเร็จด้วยการเป็น
อืม
content creator คือมันไม่มีนะณยุค moment นั้นยังไม่มีแต่สิ่งที่ผมอยากที่จะเป็นคือผมตอนเด็กก็อยากที่จะมีคนรู้จักเยอะๆเพราะเรารู้สึกว่า
เออ อืม อยากเป็นคนดัง <laughs>
อยากใครไปไหนก็มีใครทักอะไรเงี้ยอันนี้ตอนเด็กคือตอนประสบการณ์ตอนเด็กเคย
เอ อ
มีรายการทีวีไปสัมภาษณ์เขาเรียกว่าถ่ายทอดสดแล้วกัน
เออ
บั้งไฟพญานาคผมจำได้ที่หนองคาย
เออที่บ้านเราเนี่ยแหละเออ
เอ๊ะล่ะ อะไรเงี้ยแล้วเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากออกทีวีอะไรเงี้ยตอนเด็กก็เลยแบบพยายามเขาถ่ายทอดสดใช่ไหมเราจะรอดูว่า ห้าสี่ก็มันจะตัดกล้องมา <laughs> จากห้องส่งมาที่ภาพถ่ายทอดสดใช่ไหมผมก็แบบพยายามในจังหวะ <laughs> พยายาม โบกมืออยากให้
โอ
ตัวอ๋อเองอ้อกกล้องแล้วก็แบบถามที่บ้านว่าเห็นไหมเห็นไหมอะไร
เห็นมือเราอะเหรอ
เห็นตัวเราไหม <laughs> พยายามเอาตัวออกมาก็การที่ได้อยู่ในทีวีหรือมีคนเห็นมีคนผมรู้สึกแบบ moment นั้นมีความสุขรู้สึกเท่ดิ
อืมแสดงว่ามันก็เป็นความฝันเนาะที่เราอยากจะเป็นคนที่ให้คนได้รู้จัก
อือฮึ ใช่
เออ
ตั้งแต่เด็กแล้วก็โตมาก็เลยอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้ก็ถือว่า เป็นแบบที่เราเคยคิดไว้ครับ
อืม แต่อันหนึ่งที่พี่บี้บอกว่าอยากจะทำคืออยากจะเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับคนอื่น
อือฮึ อือฮึ ใช่ครับก็
อืม
โกคือเป้าสูงสุดของผมคือสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้คนเยอะมากที่สุดอย่างมอตโต้ของผมคือรู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมอะโคตรมีความสุขเลย
เออ เออ
เป็นสิ่งที่ผมตั้งมาตั้งแต่ผมทำคลิปแรกๆเลย
อืม
อันเนี้ยคือเป้าหมายของผมแต่ด้วยลำพังตัวผมเองผมอาจจะทำได้จำนวนหนึ่งคนอาจจะได้ดูหรือสร้างรอยยิ้มได้จำนวนหนึ่งแต่สิ่งที่ผมอยากทำคือให้มันเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อืม อืม
ผมก็เลย จำเป็นต้องสร้างคนรุ่นใหม่ หรือมีวิธีการทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ มันเกิดความสุขหรือรอยยิ้มให้ได้เยอะที่สุดที่เป็นไปได้สิ่งที่ผมคิดได้นะวันนี้คือธุรกิจที่ผมทำ
เออ อืม
หรือสิ่งที่ผมทำ มันกระจายตรงนี้ออกไปได้
แสดงว่าวันนี้คงไม่ใช่แค่ว่าพี่บี้คนเดียวละแต่พี่บี้มองถึงการที่จะสร้างยูทูบเบอร์คนอื่นๆขึ้นมาอีก
อือฮึ อือฮึ ใช่ครับ content creator รุ่นใหม่ๆเพราะตัวเขานี่แหละจะเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มด้วยเสียงหัวเราะให้ได้
อืม
มัน spread หรือมันกว้างออกไปได้อีก
เออ ค่ะแล้วพี่บี้ให้โอกาสสนับสนุนคนรุ่นใหม่ในรูปแบบไหนยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ อือฮึหนึ่งคือ in house in house เราก็
อืม
พยายามสร้างจากสิ่งที่มีมันคือการเรียนรู้เราได้แหละว่าเอ้ยเราจะมีวิธีการพัฒนาพวกเขาอย่างไงเพื่อให้เขาเป็น content creator ได้ดีและ
อืม
step ต่อไปก็คือ เฟ้นหาบุคคลที่มี talent แล้วก็
เออ
support เขาจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ผมมองว่าเป็นเครื่องมือ ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็
ค่ะ
plug in ให้กับเขาแล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ส่งมอบ
อา
เจตนารมณ์ของเราออกไป
แสดงว่าวันนี้พอมีบี้เดอะสกามีเป็น YouTube เป็น channel หนึ่งละอีกหน่อยคนที่ทำกับพี่บี้เขาอาจจะเกิดเป็น
อือฮึ
channel เป็นอะไรของเขาเอง
แล้วปัจจุบันก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับปัจจุบันก็มีหลายๆช่องที่เกิดขึ้นมาหลักแสนหลักล้านอือฮึ
เออ ซึ่งก็มาจากผลผลิตจากสิ่งที่เราได้ถ่ายทอดให้
ใช่ครับแล้วก็จาก
อืม
ไฟของเขาเองพลังจากเขาเองสิ่งที่เราทำให้ได้คือเรา
โอ้โฮ
empower พวกเขา
อืม
motivate พวกเขา
ตั้งแต่รู้จักกับพี่บี้มาเนี่ยตอนเนี้ยอยู่กับพี่บี้มา5 ปีใช่ไหมคะพี่บี้เป็นคนให้โอกาสคนตลอดคือแกจะแบบคอยสอนอะแกจะไม่แบบ ไม่เคยปิดกั้นเลยใครอยากลองทำอะไรแกให้ทำถ้าแก support ได้แก support อะไรเงี้ย
พี่บี้เป็นคนสุดทุกทางครับผมไปต้องไปให้สุดถ้าไปไม่สุดถือว่าไม่ทำดีกว่า
มาถึงวันนี้คิดว่าเราถึงจุดที่เราพอใจสูงสุดแล้วหรือยังหรือมันยังมีอะไรที่อยากทำอีกไหมคะพี่บี้
อ่าฮะ ยังไม่ผมมองว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากทำได้ผมเชื่อว่าการสร้างรอยยิ้มหรือสร้างความสุขมันยังมีอีกหลาย
อืม
angle ที่ยังสามารถทำได้นะ
อาจจะไม่ใช่แค่ยูทูบเบอร์อย่างเดียวยังมีมุมอื่นอีก
ใช่ครับ ธุรกิจอื่นหรืออะไรก็ตามที่มันสร้างรอยยิ้มได้ผมก็อยากที่พร้อมที่จะเข้าไปทำ
เออ ค่ะ
อย่างสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำคือ support น้องๆที่มีความฝันอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้มาเป็นยูทูบเบอร์หรอกแต่เขาอยาก
อืมอืม
ที่จะทำอะไรหรือมีโปรเจกต์อะไร เราพร้อมที่จะไป invest
โอ้โห
หรือ support พวกเขาได้ผมเชื่อว่าสิ่งเนี้ย มันสานฝันผมตอนเด็กเพราะตอนเด็กผมชอบเข้าสายงานประก
อืม เออ
วด coding บ้าง
อ๋อเป็นเด็กเดินสายประกวด
ใช่ครับประกวด coding ประกวดExcel ประกวด Microsoft อะไรเงี้ย
อื ม
เรารู้สึกว่าเอ้ย ที่ผมประกวดได้เพราะมันมีงานให้ประกวดไง
อืม
แต่ถ้าสมมติวันนี้เราเปิดเราพร้อมแล้วเรามีศักยภาพเราสามารถสร้าง
ค่ะ
opportunity ตัวนี้ขึ้นมาสำหรับการแข่งขันหรืออะไรบางอย่าง น้องๆเขาก็จะ ได้พัฒนาศักยภาพลงมาแข่งขันแล้วพอเขาได้ลงมาแข่งขันแล้วเขาประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ตามสิ่งนั้นมันทำให้เขาแบบได้เรียนรู้แล้วก็ภูมิใจเขาสามารถ
อื ม อืม
ได้รับการภูมิใจจากที่บ้านอือฮึ
เออ
มันรู้สึกปลาบปลื้มนะ
ค่ะ พี่บี้เชื่อไหมว่าทิปมาดูงานของพี่บี้อะทิปก็ชื่นชอบพี่บี้อยู่แล้วนะชื่นชมว่าเออมีความสามารถอะทำงานได้สนุกสนานแต่พอทิปมาคุยกับพี่บี้มันยิ่งชื่นชมเข้าไปอีกอะว่ากว่าจะมาเป็นงานที่เราชื่นชมเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
วิธีคิดหรืออะไรต่างๆของพี่บี้อะอย่างที่ทิปพูดตั้งแต่ต้นอะ
อืม อือฮึ
ทิปก็ยังยืนยันคำนี้ว่าเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่
ขอบคุณครับ
วันนี้ถ้าเกิดจะให้คำนิยามของผู้ชายที่ชื่อกฤษบุญยรัง
อือฮึ
จะบอกคุณผู้ชมว่าไงคะ
ครับ นิยามของผมผมก็คงต้องอยู่ที่เหมือนเดิมของผมยังยึดมั่น ผมยังยึดมั่นกับมอตโต้ของผมคือรู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมอะโคตรมีความสุข
อืม โอ้
คือมันเนื้อแท้ของผมเองเลยคือว่าผมมีความสุขจริงๆเวลาที่แบบ
เออ อืม
คนดูหรือคนที่ได้รับผลลัพธ์จากการที่ผมถ่ายทอดอะไรออกไปแล้ว
อืม
เขามีความสุขผมรู้สึกมีความสุข
โอ้ยวันนี้ขอบพระคุณพี่บี้มากพี่บี้ทำให้ทิปมีความสุขและทิปเชื่อว่าทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านที่ได้ชมมาตั้งแต่ต้นรายการมีความสุขและได้แนวคิดได้ไอเดียดีๆต่างๆมากมาย
ยินดีครับ ครับ อือฮึ
ทิปมีอีกหนึ่งความสุขที่จะมอบให้กับพี่บี้ก็คือ
ครับผม
มะม่วงอบแห้งไทยทิปค่ะอันนี้ทานแล้วก็จะมีความสุข
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากครับผม
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะชลรัศมีกับ VP จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆกับแขกรับเชิญคนไหนพลาดไม่ได้นะคะวันเสาร์ค่ะ 4 โมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 กลับมาพบกันกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ยิ้มแบบที่วันนี้เราได้ยิ้มกันเต็มที่เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะช่องทางต่างๆพูดคุยกันได้ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วแล้ววันเสาร์หน้า 4 โมงเย็นกลับมาพบกันใหม่ส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ True Move H บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สิ่งที่ผมชอบทำเลยก็คือชอบสังเกต
อืม
ก็คือเวลาเราไปแต่ละที่เราชอบสังเกตคน สังเกตความเป็นไปของสังคม
อ
เพืราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสิ่งเกร็ดเล็กๆเราเหล่านี้แหละผมเอามาสร้างเป็นคอนเทนต์ได้
ม อา
นะฮะ
Amarin Tiwi.